ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้วนะครับมาอยู่กับการจัดทีมมันอีกแล้วนะครับวันนี้นะก็หลังจากที่โดนแบนไปผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาจัดทีมนะครับผม <laughs> แหมพูดเหมือนไม่ได้ทำนานนะครับโดนแบนไป14วันเนาะก็โอเควันนี้เรามีงบอยู่ 11,000 ล้านนะครับผมนะทีมที่เจ้าของ ID เขาบอกว่าอยากให้จัดคือจริงๆเขาบอกว่าให้จัดทีมอะไรก็ได้ครับแต่ว่าในงบประมาณนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะจัดเป็นทีมที่แบบไม่ใช่ทีมใหญ่แต่ว่ามีนักเตะเก่งๆในนั้นครับผมนะประมาณนั้นแบบทีมกลางตารางแต่ว่ามีนักเตะตัวเก่งๆที่เคยอยู่อะไรแบบนี้ครับประมาณนั้นนะในงบประมาณ
Okay.
10,000 ล้านไม่เกิน 15,000 ล้านอะไรแบบเนี้ยนะครับผมหรือว่าจะเกินก็ส่งมาได้ครับผมแล้วใครอยากจัดนะประมาณนั้นโอเคก็สำหรับทีมที่ผมจะจัดในวันนี้เนี่ยก็เป็นทีมนี้เลยผมเป็นทีม Wolfsburg นะครับทีมจากแดนเยอรมันนะครับผมนะทีมนี้ครับผมก็นักเตะดังๆที่เคยอยู่ก็มีพวกเควินเดอร์บอย จำได้แค่นี้นะครับผม <laughs> เหมือนรู้เยอะนะครับผมว่าจำได้คนเดียวนะก็เป็นว่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าผมว่านักเตะที่ผมเลือกมาเนี่ยจะมีใครกันบ้างครับผมสำหรับฟูลทีม Wolfsburg นะครับผมนะก็ไปเลยครับปะ ก็สำหรับนักเตะที่ผมเลือกมาผมฟูลทีม Wolfsburg นะ11 ตัวครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะใช้เป็นแผนหน้าคู่นะครับก็เลยเลือกกองหน้ามา2ตัวนะก็มาเริ่มที่กองหน้าก่อนเลยแล้วกันครับผมนะพูดถึงกองหน้าแล้วนะครับก็มี2คนนี้ผมเป็น โอซิมเฮนครับผมกับเอดินเชโก้นะครับผม2คนนี้นะก็กองหน้า2คนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกองหน้าคนละสไตล์เลยนะคนนึงนี่คือเป็นสไตล์แบบวิ่งไม่เร็วมากแต่ว่ายิงคมโหม่งดีอะไรแบบนี้ครับอีกคนนึงนี่ก็สไตล์แบบความเร็วเลยครับผมนะวิ่งแบบวิ่งเร็วจัดๆเลยนะผมนะอีกคนนึงนะเรียกได้ว่าเอามาเล่นคู่กันก็น่าจะแจ่มอยู่นะครับผม2คนนี้นะก็เอาเป็น2คนนี้ผมกองหน้าเดี๋ยวผมตั้งโอซิมเฮนก่อนเลยตัวนี้ค่อนข้างแพงครับ 4,000 ล้านแล้วกันเนาะโอเคจัดไปแล้วก็เอดินเชโก้ครับผมคนนี้ก็เดี๋ยวตั้งไว้สัก 2,300 นะครับผมจัดไปฮะเรียบร้อยกองหน้า2ตัวครับกองหน้าเสร็จเรามาต่อที่กลางรุกกันบ้างครับผมสำหรับตำแหน่งกลางรุกเนี่ยผมเลือกว่าเป็น2คนนี้ครับนี่ครับผมเควินเดอบรอยกับอีวานเปริซิตนะครับผมแต่ว่าตำแหน่งกลางรุกมันดูไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับผมนะ2คนนี้ก็ตั้งใจว่าจะจับมาเล่นกลางรุกกับปีกนะครับผม2คนนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วผมสำหรับเปริซิตนะก็มันเป็นตัว meta ประหยัด FP นะผมนะ meta ด้วยประหยัด FP ด้วยผมนะค่อนข้างแจ่มครับผมน่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาแล้วนะครับผมสำหรับเปริซิตนะส่วนเดอบรอยก็ PMC ครับผมปีนี้นะครับผมได้แค่บวก3เท่านั้นครับผมแต่ว่าเก่งอยู่แล้วครับผมตัวนี้บวก3ก็โหดครับผมนะเอามายืนกลางรุกนะครับก็จัดเลยครับผม วินเดอร์บอย 1,290 ล้านครับ จัดไปเอ๊ะทำไมตังมันดูเหมือนจะไม่พอนะคุณผู้ชมนะ ไหวปะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะผมถ้ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยไปลดกองหน้าแล้วกันนะครับผมนะอันนี้เอาไปสักประมาณ450ล้านแล้วกันนะโอเค จัดไปครับผมว่าพออยู่หรอกนะครับต่อมาตำแหน่งกลางรับกับตำแหน่ง CM นะครับผมเลือกมาเป็น2คนนี้ครับเป็นหลุยส์กุสตาโวผมปี VTR บวก5นะครับแล้วก็สเตวานเอฟเฟนแบ็กนะครับผมคนนี้ตำนานนะครับผมเคยอยู่ Wolfsburg ด้วยนะเลือกมาเป็นปีฮอตครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่ามีไอคอนหรือเปล่านะคือถ้ามีไอคอนก็ตังค์ไม่พอซื้ออยู่ดีครับแต่ว่ามันไม่มีปีแบบพวก LSMC เลยครับผมนะก็เลยไม่ได้ครับผมได้เป็นแค่ปีฮอตเท่านั้นนะผมสำหรับเอฟเฟนแบ็กนะเอามายืน CM นะครับคนนี้ stat ก็ประมาณนี้นะครับผมเอามายืน CM ครับตัวใหญ่ดีครับผมทรงคล้ายๆกุลิตนะครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเอฟเฟนแบ็กส่วนหลุยส์กุตตาโวนี่ก็เอามาเล่นกลางรับนะครับผมนี่ครับ stat เกมรับถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมนะน่าจะเก่งครับตัวนี้ก็จัดเลยแล้วกันครับตัวใหญ่ด้วยนะเอฟเฟนไม่ใช่ดิหลุยส์กุตตาโวนะครับผมตัวนี้ก็ตั้งสูงสุดไปเลยครับ มีคนตั้งซื้อด้วยป่ะน่าจะรอสักพักหนึ่งเลยครับตัวนี้แล้วก็เอฟเฟนแบ็กครับผมตัวนี้มีขายพอดีครับ456ล้านนะ ก็จัดไปดีครับผมแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับผม2ตัวนะเลือกเป็น2คนนี้ครับเป็นดันเต้นะครับผมอดีตนักเตะบาเยิร์นนะคนนี้ใช่ปะเคยอยู่บาเยิร์นด้วยนะครับสำหรับดันเต้นะใช่ครับผมโอเคแล้วก็ซิมงเคียนะครับผมนักเตะเอซีมิลานครับผมคนนี้นะ ก็นี่ครับ stat ข้างในก็ถือว่าดูดีทั้งคู่นะแต่ว่าอาจจะไม่เร็วครับสองคนนี้นี่คือไม่เร็วเลยครับผมแต่ว่ามันหากองหลังที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วผมทีมนี้นะอันนี้คือดีสุดแล้วนะครับผมก็เลยนะสองคนนี้แหละนะครับผมก็จัดไปเลยแล้วกันครับจัดไปดันเต้1ตัวซิมงเคียครับตัวนี้น่าจะรอสักพักหนึ่งเลยครับผมเพราะว่าบวก6มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนขายนะครับก็ตั้งสูงสุดไปนะครับเรียบร้อยส่วนที่เหลือก็มีประมาณนี้ครับผมนะตัวรถ FP ครับก็มีคาสติลครับผมก็เป็นผู้รักษาประตูรูปร่างสูงใหญ่นะครับปี 19S บวก5เนาะก็น่าจะเก่งอยู่ครับผมดูจากค่าพลังแล้วนะครับก็ซื้อบวก1มาตีครับตัวนี้ จัดไปแล้วก็แบ็กซ้ายผมเป็นลูซียองนะไม่รู้ว่าอ่านว่าลูซียองหรือเปล่านะผมแต่ว่าเห็นเป็นฝรั่งเศสไงก็น่าจะอ่านว่าลูซียองครับ ลูซียองนั่นแหละครับผม <laughs> ออกเสียงยากเหลือเกินนะตัวนี้ก็เอามาเล่นพีครับ stat ความเร็วค่อนข้างเยอะนะรูปร่างก็ถือว่าไม่ได้ตัวเล็กมากผม175ก็กลางๆครับสำหรับแบ็คตัวนี้ไม่มีบวก1ขายนะครับผมก็เอาเป็นบวก5เลยแล้วกันนะงบมันเหลือด้วยครับ จัดไปแล้วก็ตัวสุดท้ายผมเป็นเอ็มบาบูผมปี COC นะครับผมตัวนี้ก็นะ FP มันได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้นะครับผมสำหรับเอ็มบาบูนะก็เก่งอยู่แล้วผมตัวนี้นะครับก็จัดไปบวก1ก็พอแล้วนะครับไปซื้อไปขึ้นบวก5เองนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวที่เหลือนะเดี๋ยวขอไปตีบวก3ตัวนี้ให้ติดก่อนถ้างบมันเหลือเนี่ยผมจะเอามาเพิ่มแล้วกันครับผมเพิ่มตัวที่มันอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้เด้นะครับผมเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
6.5 hours later.
เอาเลยฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับฟูลทีมโวล์ฟสบวร์กของเรานะนักเตะทั้ง11ตัวก็ได้มาครบหมดแล้วนะครับผมก็ที่หายากก็จะเป็นโอซิมเฮนครับผมที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนขายครับผมเพราะมันเป็นปี 20 TS นะครับมันเป็นตัว limited เนาะ ก็ไม่ค่อยจะมีคนขายเท่าไหร่ครับกว่าจะได้ก็2วันเลยนะครับผมนะหลังจากที่ผมซื้อนะครับผมโคตรนานนะครับผมส่วนตัวอื่นก็ปกตินะครับผมนะได้มาไม่เกิน1วันนะครับนะก็มีขายหมดนะครับผมประมาณนี้นะพอเอาเข้าทีมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโหดอยู่ครับผมทีมนี้นะครับผมดูดิกองหน้านี่คือแจ่มเลยครับก็สำหรับกองกลางนี่คือถ้าไปขึ้นบวก5เดบอยได้แล้วก็ไปใช้ไปสิสักบวก6นี่ก็แจ่มแล้วนะครับผมกองหลังก็โอเคแล้วนะครับผมนะถ้าอยากโหดกว่านี้ก็บวก5บวก6ครับทุกตัวนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคตามนี้ผมมาในแผน 4-2-2-2 นะครับเหมือนเดิมผมแผนที่ผมใช้ประจำนะครับผมในคลิปนะตามนี้นะครับผมตำแหน่งการยืนนะครับผมลุยกุตาโวนี่คือยืน CDM นะครับผมส่วนเอฟเฟนแบ็กก็ CM นะครับประมาณนั้น ส่วนแท็กติกนักเตะก็จัดประมาณนี้นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็แท็กติกนักเตะนะครับผมนะเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายผม team color นะครับสำหรับ team color นี่ก็ถ้าได้ขั้นที่4นะครับผมก็จะได้ OVR บวก3ทุกตัวนะผมนะค่าการประกบตัวบวก2แล้วก็ค่าการเข้าปะทะบวก1นะครับมันจะเป็น stat เกี่ยวกับเกมรับซะส่วนใหญ่ผมสำหรับทีม Wolfsburg นะถ้าได้ครบทุกตัวนะครับผมนะก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่นเกมรับก็น่าจะเล่นทีมนี้ได้ดีครับผมประมาณนั้นนะส่วนใครเล่นเกมรุกอาจจะต้องเน้นใช้ฝีมือนิดนึงครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมก็ตามนี้ครับผมสำหรับทีมแผนแล้วก็แท็กติกนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปลองเล่นกันดูเลยดีกว่าครับผมมาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่าผมทีมนี้นะครับผมฟูลทีม Wolfsburg นะครับผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าฮะไปกันเลยครับผม มาครับผมคุณผู้ชมครับมาดูนัดแรกครับผมเจอฟูลทีมลิเวอร์พูลซะด้วยนะครับผมมาดูกันเลยมาดูกันว่าใครจะเก่งกว่ากันครับมาเลี้ยงมาแล้วสวย โอซิมเฮนครับ ดึงกลับมาครับโดนเขาบังนิดนึง ฝากที่เอฟเฟนแบ็กรอเพื่อน ตักข้ามมาที่เควินเดอะบอยครับเควินเดอะบอย โดช็อปมาแล้วหลบมาตรงนี้ได้เปิดแน่นอนครับเข้ามาเอดินเชโก้ไม่ถึงว่ะโอ้โหเกือบได้ครับจังหวะแรก สวยครับได้แล้ว เอ้าอะไรวะเนี่ยมันจะวิ่งมันก็ไม่วิ่งครับ มันจะสอดมันก็ไม่สอดครับผมยึกยึกยักยักเอ้าตรงกลางโอซิมเฮนครับผมไซก้อยเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห กำลังจะหงุดหงิดแล้วเมื่อกี้ครับเปริสิตฝากบอลแล้วไม่วิ่งครับ มันจะตัดเข้าในผมก็แทงไปรอดีๆแล้วนี่มึงยังแบบแทงไม่ห่างตัวมากครับผมเกือบไปเหมือนกันก็ได้มา1ลูกครับผมโอเค ดักไปครับเปริสิตโอ้โหแม่งเลย เปิดเข้ามาเหรอ โอเคโชคมาได้ครับแต่เข้าทางเขาเฉยเลยเฮ้ยแล้วยิงโอ้โหใบไม้ร่วงหรือเปล่า <laughs> ไม่ร่วงโอเคครับผมเกือบไปฮะ เปิดยาวขึ้นมาครับผม มาที่หลุยส์สตาโวครับขึ้นมาที่เควินเดอะบอย KDB กลับมาทางเดิมครับ แล้วก็หมุนกลับมาทางเดิม ตักข้ามมาที่เอฟเฟนแบ็กครับจังหวะนี้เอฟเฟนแบ็ก ปั่นครับผมเรียบร้อยครับผมเอฟเฟนแบ็กเติมขึ้นมาดีครับต้องชมเควินเดอะบอยผมลูกนี้ทำเกมขึ้นมาได้ดีครับผม จ่ายให้เพื่อนแบบหลุดมายิงง่ายๆครับ จังหวะนี้ก็เอี้ยวตัวปั่นไปเลยครับผมไม่พลาดครับผมจอๆนะเอฟเฟนแบ็กครับผม2-0ครับเกมนี้ มาเล่นท่าใส่ผมก็โดนแย่งสิครับ <laughs> อยู่ดีก็เล่นครับไม่ดูจังหวะเลย มาแล้วครับโอซิมเฮน หลบมาทางนี้โดนชนนิดนึงโอ้โหได้ไหมได้ไหมโอ้โหกำลังจะยิงเลยครับผม มาที่เอฟเฟนแบ็กอีกแล้วสวยครับ เอฟเฟนแบ็กออกมาเชโก้ชี้ไปที่เชโก้เลยครับผม โล่งๆเลยครับ โอ้จะจ่ายให้โอซิมเฮนแต่ว่ามัน <laughs> ตำแหน่งมันก็ไม่ควรจ่ายครับจังหวะนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้คิดไงจ่ายไปครับแต่ว่ายังได้อยู่วะ ไม่ได้วะ ลูซิยง ตบโอ้โห ทำไมมันไม่มีตัวที่มันอยู่โล่งๆเลยวะเมื่อกี้ จริงๆผมยิงก็ได้นะเจ้าชัวไปไหนไม่รู้ฮะ มันเต้ดักได้ เอฟเฟนแบ็ก คืนที่เอฟเฟนแบ็กครับผมสวยดิ เรียบร้อยดีครับผมเอฟเฟนแบ็ก2ลูกไปดิครับเอฟเฟนแบ็กเล่นดีว่ะ เติมเกมลูกมันมากครับผมเอฟเฟนแบ็กครับ มาลูกที่2ครับผม ลูกนี้ก็เป็นโอซิมเฮนนะผมที่จ่ายคืนไปให้ครับแล้วก็เลี้ยงมายิงเลี่ยลูกนี้ เติมเกมลูกดีจริงว่ะเอฟเฟนแบ็กครับยังกับกุลิตนะครับผมแล้วออกเกมไปเลยครับผมโอ้โหโดน3ลูกแล้วออกเลยครับโอเคเดี๋ยวไปอีกนัดนึงแล้วกันครับ มาผมลุยแล้วนัดที่2ครับผมไปเริ่มครับนัดนี้เขาจะออกหรือเปล่าครับหรือว่าเราจะเป็นฝ่ายออกครับผมมาดูกัน <laughs> ไปแล้วครับผมโอซิมเฮนเอาเรื่องอยู่นะตัวเนี้ย คล่องแคล่วดีครับคล่องแคล่วอยู่ครับ ฝากก่อนฝากก่อน คืนที่โอซิมเฮนครับโอซิมเฮนดึงกลับมาเอาโดนไอ้นี่ไม่ได้ ยิงเลยแล้วกันโอ้โหเชโก้ซ้ำโอ้โหติดเลยติดเฉย ติดเฉยเลยครับผมแม่เชโก้ตัวจอครับได้ไงวะน่ะ KDB KDB ไม่ได้บอลครับ บอลเข้าทางว่ะ ชิบหายครับ เฮ้ยทะลุเฉย โอ้โหลูกนี้ดีนะออกมานิดนึง ออกมาปิดมุมครับ จ่ายบอลขึ้นหน้าไม่ได้เลยคุณผู้ชม ต้องเน้นๆหน่อยละ เราเสียบ่อยเกินไปแล้วครับ ปีเชโก้ไม่ได้เร็วครับ ไม่ได้เร็วโอ้โหดูดิ จุดโทษหรือเปล่าจุดโทษหรือเปล่าจิ้มแบบนี้จุดโทษไปดี จิ้มเก่งเหรอเราอ่ะมันต้องมีพลาดบ้างเหรอวะ มาครับผมตรงนี้เลย โอซิมเพนครับผมโอ้โห จิ้มเก่งเหลือเกินจิ้มเก่งจนน่าหมั่นไส้อ่ะคุณผู้ชม <laughs> ผมก็พูดหยอกไปงั้นแหละครับผมแล้วผมไม่ได้หมั่นไส้เขาหรอกครับเขาเล่นเก่งครับผมเขาเล่นเก่ง ลูซิยองครับมาที่เอดินเชโก้ตัวบังพลิกมาได้ครับ แทงมาช่องนี้ครับเปเรซิต คืนเข้ามาสวยหลบมาได้ว่ะ ตบคืน กุตาโบโอ้โหยิงติดเฉย what the fuck ไม่ได้ได้ไงวะหน้า <laughs> มาแล้ว4 โมงเคลียร์โอ้โหมันยังไงกันวะเนี่ย <laughs> โอเค มาที่เอฟเฟนแบ็กครับ สเตฟานเอฟเฟนแบ็กพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้เชฟเอ ตักมาเชโก้หลุดเฉยโอเค เชโก้หลุดแล้วครับโดนชนนิดนึงแล้วยิงลูกนี้โอเคครับผม กว่าจะได้ลูกที่2ครับ นานที่หายครับผมลูกนี้เชโก้โดนตักข้ามมาวิ่งได้ดีครับผม 2-0 ไปเลยครับ โอเคเอฟเฟนแบ็กนี่เล่นดีว่ะทั้งเกมรุกเกมรับคุณผู้ชมเหมือนกุลลิตเลยนะ เสียแค่ไม่ถนัด2เท้าแค่นั้นเองครับเอฟเฟนแบ็กเนี่ยถ้าถนัด2เท้านี่คือกุลลิตดีๆได้เองครับตัวก็ใหญ่ด้วยนะ มาครับเอฟเฟนแบ็กมาแต่ว่าผมไม่อยากยิงไกลเท่าไหร่ครับ เฮ้ยลง เปริสิตครับผมลูกที่3ดี มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับผม <laughs> โอ้นึกว่าจะไม่ได้อีกลูกหนึ่งแล้วได้เฉยนะครับ แล้วออกไปเลยครับผมโอ้โหจะจบเกมแล้วออกทำไมครับเนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็เล่นมันดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับฟูลทีม Wolfsburg ในงบ 11,000 ล้านในวันนี้ของเรานะครับผมจริงๆมันไม่ถึง 11,000 ล้านครับผมมันเหลือประมาณ 1,000 ล้านนะครับผมก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกเล่นมันอยู่นะครับผมทีมนี้นะอาจจะเขาเรียกอะไรกองหน้าอาจจะแบบไม่ได้เร็วทันใจแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่หาช่องดีครับแต่ว่ามันไม่ได้เร็วแค่นั้นเองนะก็ต้องดูจังหวะวิ่งดีๆครับผมถ้าดูจังหวะแบบกองหลังเขาดันขึ้นมาแล้วกองหน้าเราวิ่งนี่คือแล้วตักให้นี่คือหลุดแน่นอนครับผมสำหรับทีมนี้ครับผมนะกองหน้าครับส่วนโอซิมเฮนนี่คือเร็วจัดครับผมแต่ว่า จังหวะหาช่องโหดๆยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะหาช่องนี่สู้เชโก้ไม่ได้ครับเชโก้นี่หาช่องดีกว่าแต่ว่าช้ากว่าแค่นั้นเองนะส่วนตรงกลางก็เก่งครับผมเก่งหมดทุกตัวนะแล้วก็กองหลังนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมเล่นได้ครับอาจจะไม่โหดมากแต่ว่าก็เล่นได้ครับผมนะแต่ว่ากองหน้ากับกองกลางนี่คือโหดเลยครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมฟูลทีมบวกนะครับก็ตามนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็เหมือนเดิมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง ARGz กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมจัดทีมให้แบบนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้ผมถ้าเป็นทีมกลางตารางขึ้นไปนี่คือผมของบเริ่มตั้งแต่ 10,000 ล้านขึ้นไปนะครับส่วนถ้าเป็นทีมใหญ่ๆเนี่ยผมขอเป็น 15,000 ล้านขึ้นไปแล้วกันนะครับผมนะตามนั้นนะครับสำหรับการจัดทีมเนาะก็โอเคประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วผมคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วสวัสดีครับ